ก็ได้รับความกรุณาจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็มารับหนังสือจากหมู่เฮานะครับ คำเดียวก็ขอ สามารถมอบหนังสือครับ ครับ
ครับ พ่อแม่พี่น้องหมู่เฮานะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่า ที่มาแก้ปัญหาของเราได้มารับรับปัญหาไม่ใช่ว่ามาแก้ <laughs> รับปัญหาในเรื่องส่วนที่ เขาได้ขอเงินเยียวยา ซึ่ง วันนี้ก็ถือมติดีนะครับที่ว่าท่านให้ความสำคัญตรงนี้ให้ความใจใส่ครับกลุ่มเกษตรกรของเรา แต่ณวันนี้วันนี้ เขาขอได้เมื่อกี้ท่านก็ยังขอได้เจือนะ ก็น่าจะไปถึงระดับไหนหัวเจือนะครับ
นำเงินเข้าสู่ประเทศเป็นหมื่นล้านนะครับแต่ปีนี้เขาได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า บ่มีเงินจะต่อทุนไปตั้งหน้าแล้วนะครับเขาจึงต้องมาขอเยียวยาจากรัฐบาลซึ่งปีแล้วเขาก็ทำ ขอเยียวยาได้ไปแล้วไร่ละ สองพัน บาทก็พอที่จะต่อทุนมาปีนี้เพราะปีนี้เศรษฐกิจทาง
ครับวันนี้ขอขอบคุณท่านนะครับสวัสดีครับ
ก็จะมีตัวแทนก็ที่จะได้รับที่ด้วยเนาะ ก็เลยมอบหมายให้คุณท่านรอง รองฝ่ายการงานมารับหนังสือจากพวกเรา ที่เราบอกว่าได้รับผลเดือดร้อนจากราคาลำไยที่ ตกต่ำ ปีที่ ครับก็
สภาอาชีพเกษตรกร
เอ
บ้านแต่บ้าน